ผักเท่าที่เห็น ก็ใส่เท่าที่เห็นเนาะเขาบอกให้ใส่น้ำมะขามเปียกด้วยหน่อยนึงเอาก็ใส่ไป บอกว่าใส่น้ำมะขามเปียกด้วยไง ก็ใส่ลงไปใส่ลงไปแล้วช้อนโต๊ะอะไรเพราะว่ามันเยอะ ใส่เกลือ สูตรในหนังสือบอกให้ใส่ผงพะโล้นะ มันใช่นะนี่ไม่เอามะขามเปียกของเขาอยู่เนาะหนึ่งช้อน โต๊ะไปเลยค่ะ ประมาณนั้นเพราะมันเยอะ น้ำตาลต้ม มะขามเปียกแล้วก็น้ำส้มก่อนนะ เกลือลงไปแล้วเมื่อกี้ นี้ ทำให้เหมือนน้ำจิ้มสิน้ำจิ้มธรรมดาทั่วไปนะ สูตรใส่น้ำปลาสักนิดนะ มะนาวลงไปน้ำค่ะ เป็นสูตร Thairat เองเนาะทำเองง่าย แล้วก็ใส่ถั่วลิสงตำพริกใส่ แล้วก็หั่นเป็นบางๆใส่ด้วย นี่ มันสุกก่อนค่อยจะห่อกันค่ะ กุ้งมันมีน้อยหนึ่ง แล้วก็เอากุ้งมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อเราจะมาห่ออีกใส่หมูยอด้วย โอเค เอาไปลวกน้ำร้อนนิดนึงก็ให้มันอุ่นๆพอลงจังนะเอาผ้ามาห่อ <laughs> ห่อก่อน มันจะได้หั่นง่ายขึ้น ประมาณนั้นนะหมูยอ โอ้ยยังถั่วสักหน่อยก็ดีนะว้าย จะหั่นหมูยอใส่ด้วยนะเห็นไหม เห็นไหมโอ้ยเนาะวันนี้ไม่ได้นึ่งข้าว <laughs> ตื่นสายก็มาทำไอ้นี่อย่างเดียวไง เอาไว้นี่ก่อนหน่อย Oh my god oh my god ดูค่ะแล้วเราไปผ่านน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าอยากให้มันอร่อยมากขึ้นแบบว่าอยาก ถ้าจะลองจะมาทำ หั่นเยอะไหมแล้วจะเรานี่แหละค่ะโอเค มันสำคัญตรงที่ราคางัวน้อยพ่อชนะนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะพบกับ Thairat อีกแล้วนะคะ Thairat จะทำปอเปี๊ยะสดค่ะวันนี้ก็ให้มันหมด เอา ย้ายมาห่อตรงนี้ ดีแล้ว ก็จะเอามาใส่นี่ก่อน เชื่อม น้ำจิ้มนะคะของแฟนแล้วจะไม่ใส่พริก แล้วก็ใส่แต่ถั่วนี่ค่ะให้แก เรื่องของแฟนนะน้ำจิ้มที่ปรุง ละเอียดบ้างไม่ละเอียดบ้างก็แล้วแต่ ใส่พริกหน่อยอะไรค่ะจะใส่มากมันจะเผ็ด ที่ดีที่สุดแล้ว เองถ้าชอบเผ็ดมากเราก็โรยพริกเขียวลงไปแล้วก็ตักใส่เปี๊ยะ เห็นไหมคะ เราก็เอาน้ำมาลูบๆ เขาลูบสั้นเดียวพอแล้วอันนี้ลูบสองชั้นไว้เนาะ แล้วก็ใส่ตามที่เรามีนี่แหละค่ะผักอะไรก็ใส่ผักที่เราชอบ เราเด็ดสักหน่อยมันก็ดีนะคะเพราะว่า มันจะได้กินง่าย ใส่สะระแหน่ ด้วย อันนี้สะระแหน่นะคะเรา ใส่อย่างก่อนแล้วมันค่อยจะถูกต้องนี่ Oh my god โอเค ลองใส่ก่อนว่าเรากันอันนี้ใส่ไข่อันนี้ลองเนาะ sample อันแรก ใส่หมูจับอะไรค่ะหมู เห็นไหม วางกล้องผิดแล้วใส่อะไรใส่หมูยอ ใส่หมูยอค่ะ ได้ยาว หกยาวสอง เขาชอบใส่ ผักอันนี้อีกก็ใส่ไปผักอันนี้หอมไม่ค่อยหอม ใส่ถั่วไปแล้ว นี่ก็พัน เข้าหากัน พันไปกดแน่นๆลืมไปเนี่ย แล้วก็ เขาทำอย่างไรไหม ไอ้อะ <laughs> เห็นไหมคะเนี่ยโอ้ดู พับ ไม่ได้ดูนะ อันนี้ก็มาดูไปดูอันนั้นมาเดี๋ยวก็ใส่ กุ้งไป example ให้ดู กุ้งต้องผ่าครึ่งไหมกุ้ง มันจะได้กินง่ายใส่กุ้ง แล้วก็กด ลง กดลง ไปดูเข้ามาเหมือนกันนะเนี่ยอันที่ทำแบบนี้เอ้ยได้อยู่ เห็นไหมคะ <laughs> อันนี้ sample ได้อยู่ค่ะถ้าน้ำมันไม่ติดเราก็เอาน้ำมา บางส่วนมันกันไหม เห็นได้อยู่ค่ะแน่นแล้วเนี่ยโอ้ ถือว่าโอเคนานแล้วไม่ได้ทำ อันนี้พัฒนาขึ้นนิดนึงเนี่ย ได้แล้วค่ะได้แล้วเห็นไหมหนึ่งอันว้าย my god ก็ปาด ใช้ละทาทั้งสองข้างเลยนะ อันเมื่อกี้ที่ทำน่ะครั้งแรกก็ได้อยู่ได้เรื่องอยู่ ลูกตื่นมาก็ได้กินเลยเนี่ยโอเค เลยค่ะแล้วแต่เราจะ ชอบใส่มากใส่น้อย ชอบผักมากมันก็ห่อเยอะเราก็กลับกินเองก็แล้วกัน ใช่ไหมคะเรามีผักอะไรเราก็ใส่ตามที่เรามีอันนี้ให้ไม่ดูใกล้ๆเห็นไหมถ้าทำกล้องนี้มันจะเห็นเนาะแต่นอกอกก็ปล่อยผ่านก็แล้วกันผักเนาะทีนี้ เมื่อกี้ใส่ไข่ใส่ ขนมจีน ไม่ได้ตัดไว้เป็นพิธีไงเนาะ ใส่ถั่วใส่ พวกสะระแหน่เนี่ยค่ะ เราก็ใส่ลงไป เป็นใบมันจะกินยากเราเด็ดๆลงไป แล้วถั่วฝักยาวเราอยากเด็ดก็ได้เนี่ยค่ะเราอยากเด็ดแบบนี้แล้วก็วางหักซะหน่อยมันจะได้กินง่าย ใส่หมูลงไป ใส่หมูยอ อันนี้คือหมูยอนะเห็นเนาะ แล้วก็ กดเลยค่ะ กดแล้วก็หักอันนี้ลง ครบแล้วเนาะใส่ ครบแล้วถ้าใส่แล้ว อันนี้ก็จะน้อยหน่อยใส่ อันที่สองก็ไม่น้อยหรอกเราใส่กุ้ง กุ้งสามารถผ่าได้ถ้าเราไม่มีเยอะ ใช่ไหมคะ อันนี้เรามีให้ดูทำให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไลฟ์แล้วทีนี้ รู้ว่าไม่ได้ผิดพลาดแล้ว ทำได้อยู่ โอ้ยโย มันก็อาจจะไม่สวยแต่ว่ามันก็ได้อยู่ค่ะเอาน้ำตรงที่ไม่เปียกน้ำเราก็เอาน้ำ เห็นไหมเห็นไหมคะ ก็ประมาณนี้เห็นไหมมันได้อยู่สองอัน มาดูได้เลยนี่ มันก็มีผัก นะคะ <laughs> โชคก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะใช่ไหมเขาบอกว่ามีเงินแล้วผู้ชายไม่มีก็ได้โอ้ยต้องมีผู้ชายหน่อยนะ <laughs> ขอมีผู้ชายหน่อยขาดผู้ชายไม่ได้อยู่คนเดียวมันเหงา โอ้น้ำจิ้มอร่อยมากสุดเดี๋ยวดูทุกขั้นตอนเหมือนเดิมน้ำจิ้มทำง่ายมากแล้วก็อร่อยด้วย นะคะแบบไม่เผ็ดก็ได้ไม่เผ็ดก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้นเลยนะดู อุ้ยอุ้ยอุ้ย แบตจะหมดแล้ว จีน โอ้ยแค่นี้ก็อร่อยเนี่ย ทำไม่ง่ายก็อร่อย โอเค ถั่วฝักยาวถั่วฝักยาว หักหน่อย โอเค อันนี้แบบไม่ใส่กุ้งนะแฟนก็ไม่กินกุ้งใช่ไหมลืมไป เมื่อที่ใส่กุ้งให้เขาไป เราก็ใส่ไข่แล้วก็หมูยอตบท้ายตรงนี้สิคะถ้าเรา แฟนไม่กินกุ้งก็ ใช่ไหม แล้วก็กดลงแน่นๆแล้วมันก็จะได้ โอ้ยนี่ไง ได้แล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ได้เลย น้ำมันไม่พอน้ำมันเติม นี่เลยค่ะเสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ข้างนอกก็อากาศดีดี